สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายค่ะ ของมื้อวันที่ 17 เดือนมิถุนายนนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องวัดเท่าสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพาพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ มาติดตามความฝันของปู่ต่องวดนะคะ พี่น้องคะ มาในสุดดำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้ น้องชายแอด เพิ่นเสียชีวิตนะคะน้องชายแอดเสียชีวิตตั้งแต่มื้อวันเสาร์พุ่นล่ะพี่น้องบัดนี้ทางมูลนิธิเพิ่นก็เลยเอาศพมาส่งนะคะ เสียชีวิตอยู่กรุงเทพมูลนิธิเพิ่นก็เลยเอาศพมาส่งถึงเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เลยเอาศพมาตั้งไว้อยู่วัดปู่วัดป่าอุดรนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่า บ้านพ่อแอดเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่ติดกันกับวัดของปู่ นะคะพี่น้องคะก็เลยเอาศพน้องชายมาไว้นี่ก็เลยใส่ชุดดำขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดมาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มาถามต่องวด
ลูกหลานมานำหลายตัวนี่
หลายคนละค่ะมื้อนี้เพื่อช่างย้ายก็มาค่ะ
<laughs> เป็นยายนี่
ค่ะ
ได้มางานนำแม่นบ่
มางานนำค่ะปู่ค่ะ อันปู่อันฝันแล้วไปเนาะค่ะงวดนี้ค่ะปู่ค่ะ
ฝันยังว่าฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันที่มันต่อหวดบ่มันให้ต่อหวดบ่ซั่นนี่
ค่ะ
แต่ว่าคือจังฝันดีแท้ซั่นนี่
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่แต่ว่าแห่งศูนย์ให้ผู้พอ
อื
<laughs> แต่ว่าเห็นผู้พอโดนแล้วเด้เพิ่นบ่ได้มาหา
ม ค่ะ
ฝันเห็นผู้พอเมื่อคืนนี่
ค่ะ
เพิ่นก็ ตายหลายปีแล้วเนาะเพิ่นมาหายามใดก็แม่นยามนั้นอยู่ดิ
ค่ะปู่ ค่ะ
แต่ว่าเห็นผู้พอเมื่อคืนนี่
ค่ะ
แต่ว่ามาเกี่ยวกับรถนี่ล่ะ รถ มีรถหกล้อสองคัน อันนี้ความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่เป็นตัวดอกแต่ว่าแห่งฝันเห็นเพิ่นนะ
ค่ะ
แล้วก็จะเขาเห็นผู้พอนี่ก็ บ่พลาดนะสนอกแม่นอยู่นะสนอก
ค่ะ
ก็พอดีก็เป็นตัวหวดก็ได้เนาะ
ค่ะ
ตัวหวดน่ะมันก็เลย มันมีผู้พอมาหา บ่แม่นมาหาดอกแต่ว่าจักอยู่หม้องใดแต่ว่าแห่งฝันเห็นเพิ่นขึ้นแห่งว่า รถใส่ของเขาสิมาส่งของ แต่ว่าให้ขนของนั่นเทียนคันนั้น ใส่เทียนใส่คันนั้นแล้วก็จังค่อยไปว่าซั่น บัดนี้ บัดปู่บัดบ่อยากให้เทียนบัดนี้
ค่ะ
แบบที่ว่าคือยังอยากให้เขาไปส่งเลยจังซี่นะโอ้ปู่อยากให้เขาเทียนใส่ปู่เพิ่นว่าอยากให้เขาไปส่งเลยจังซี่นะ
ค่ะ
ปู่เลยว่ามันยากหยังรถเจ้าของก็มีจังซี่นะ
ค่ะ
เขาเอาใส่มาก็เป็นหกล้อคือกันเด้
ค่ะปู่
เป็นหกล้อคือกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่นี่ อยากเขาเทียนใส่รถคันของเจ้าของ ที่เอาไปแบบที่คือไปเก็บหม่องไว้จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าบ่ต้องนั่นดอกให้เขาไปแล่นไปส่งเลยจังซี่ ในความคิดของปู่นี่มันสิได้เสียเงินหลาย
อื
หลายเที่ยนะ
มค่ะปู่
คือรถเจ้าของมีอยู่เพียงปู่ขนใส่รถเจ้าของแล้วจังเอาไปหม่องลงจังซี่นะ
ค่ะ
เนี่ยปู่ก็เลยศูนย์ให้เพิ่นมานี่ มีศูนย์อีกแท้ๆบัดนี้
ค่ะ
วันนึงหันแม่น แม่ออกมาศูนย์ให้ปู่
ค่ะ
ไล่ปู่ศูนย์ให้ปู่ว่าซั่นว่ากันเมื่อสิออกปู่บ่ได้ออกสู่ฟังซื่อเด้
ค่ะ
เมื่อสิออกจักขนของอีหยัง เต็ม เป็นรถอยู่คือเป็นคือเตี้ยนี่ล่ะปู่ก็บ่ได้งวกมันคักนะเห็นแต่โผล่ขึ้นมาผู้เดียวบ่ไกลๆพุ่นเห็นแต่โผล่หน้าทาง
ค่ะ
เป็นใส่เลี้ยงเป็นใส่รถบ่เต็มขนของมานะ
ค่ะ
ปู่มันยืนอยู่หม้องป่าเขานะ
ค่ะ
นั่นล่ะหม้องปู่ฝันเห็นป่าเขานั่นล่ะ
ค่ะปู่
อ้าวเมื่อสิออกยังมาฝันเห็นอีกน้อยซั่นดอกเห็นบ่เลขเล่ามาที่อีหลีบัดนี้
ค่ะ
ขนของใส่เต็มรถบ่เต็มรถก็เต็มเลี้ยนี่ล่ะปู่เลี้ยวไปแต่ว่ามันเป็นทางแท้บ่แม่นเลี้ยแต่ว่าเลี้ยวเบิ่งคือเลี้ยนะ
ค่ะ
อ้าวยายนี่มาอีหยังอีกเนาะเดี๋ยวว่าอยู่ขนมาเต็มเลยขนของนะ
ค่ะ
บัดได้แท้มันเลขเพิ่นสิเข้า
อืม
อีหลีของเพิ่น
แม่นค่ะปู่
406มันก็เต็มๆเลยแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
บ่ได้กลับยากเลยซื้อใบลอตเตอรี่ใบใดก็ได้ใบนั้นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คันเฮาตัดเหรียญ2ตัวก็ แบบเหรียญใต้ดินใต้หยังมันก็ได้หมดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันมาตรงๆไหม06ไหม
ค่ะ
พอปู่ก็ตีเขา405 406นะที่นำไม่ออกเพิ่นเป็น4แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็นำ5นำ6แล้วแหม
ค่ะปู่
มันก็แค่2เม็ดนึงเนาะแม่นบ่ล่ะให้ก็ได้มันก็เข้าเต็มๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาเขียนบ่ปากกาเขียนบ่
เขียนค่ะปู่
เอาเขียน เอาตัวเลขให้เปรียบที่เพิ่นเบิ่งนำ065
065จ้ะค่ะ
เพราะว่าศูนย์นี่เพิ่นไหม
ค่ะ
ศูนย์นี่เพิ่นก็เลยเอาศูนย์นี่ละขึ้นก่อน เพราะว่าเห็นเพิ่นยามใดมันก็ เป็นจะ65นะอายุเพิ่นตอนเพิ่นนั่นตายนะ เห็นเพิ่นยามใดก็มีแต่ออกตัวนี้ได้ล่ะ แต่ว่ามันมีแปลกอยู่ว่าเห็น รถหกล้อสองคันนี่ล่ะอาจจะมีเกี่ยวทะเบียนรถนำ
ผู้ค้าตัวใดนะคะ
ทะเบียนมันทะเบียนรถ
ว่า 065ติคะ
065เพราะว่าเห็นเพิ่นยามใดมันจะไม่จะออกแต่65อายุเพิ่นล่ะ
จ้า
ปูศูนย์นี่เพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่ข้างหน้านำ
จ้า แล้วก็ตัวใดอีกคะ
แต่ว่าเฮาก็ปีนกลับเอาก็ได้
จ้า065กับตัวใดครับผู้คะ
สองตัวก็65ละ สองตัวก็65มันเป็นตัวกลับหัวมันเขียนใต้กันร่องลงมาก็เป็นตัวซื้อสามตัวน่ะ เป็น095เขียนติดกันเลย0กับ0นำกันน่ะนะ0ใส่ซ้ำกันพี่ไหมนั่นละ แล้วนั่นละเป็น9บัดนี้ แล้วเป็น5บัดนี้ แม่นตัวนี้เป็นตัวกลับหัวไว้ แล้วก็ทะเบียนรถบัดนี้
จ้า
201ทะเบียนรถคันของผู้ที่นั่นอาจจะมันมาทะเบียนรถเนาะ
ค่ะ
มันก็สิมีบนมีรางอยู่ ว่าทะเบียนรถ201 6ล้อ2คัน เอาเขียนเบิ่นกันเบิ่นไว้นำว่ากันละเอาเบิ่นเลื่อนละว่า6ล้อ2คันอาจจะเป็น66
66
6699ก็ได้อันหันหัว
6699
เฮ้ยสิเป็นหลายตัวซะ เขียนเป็นตัวน้อยๆนั่นก็ได้เอาเป็น6699ก็ได้ ว่ามันรถ6ล้อ2คันไหม มันผู้ว่าต้อง6ล้อนี่มันจะเป็น66นั่นละเพราะมันมี2คัน เป็นหลายตัวเด้ <laughs> ที่แปลออกไปแต่ว่าตัววงกลมแดงนั่นคือจังนั่นล่ะตัวที่วงให้นี่ล่ะ
ค่ะ
ตัว อายุเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะตัวอายุเพิ่นนี่ล่ะ เพราะมันเป็นความฝันเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
มันเป็นความฝัน เพราะว่านี่ตัวเพิ่นอายุของเพิ่นนี่65แต่ว่าปู่สิวงกลมให้3ตัวเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ศูนย์นี่เพิ่น เราตัวนี้ล่ะ วงกลมให้จักเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
065อันนี้ทะเบียนรถ201
ค่ะ
อันนี้คันแม่นมาเบิ่นก็สิเป็นจังซี่ละ6699อ่ะ
ค่ะปู่
เป็นมาเบิ่นก็สิเป็นจังซี่ละเพราะว่ารถ6ล้อ2คันแหม
ค่ะ
มีแต่ว่าสองมาอีกเด้อเบิ่งหนึ่งเห็นบ่เอาสองใส่อยู่อันได้นิมิตนั่งสมาธิขึ้นเมืองเกิงเลย39ตรงๆเลยไหม
ค่ะปู่
ตัวหนึ่งมองจังไดก็บ่เห็นเห็นชัดแค่สองตัวตัวหนึ่งเบิ่งบ่ออก
ค่ะ
เป็นสองเสียเลยเด้ปู่เลขสามตัวออกบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นสิให้แค่สองตัวซั่นบ่ซั่นนี่ แต่ว่าคันผู้มักเอาสองใส่รถเพราะว่ารถหกล้อนี่อาจจะเป็น มันมีสองคันอาจจะเป็น266ก็ได้266หรือ299นี่ล่ะ
ค่ะ
คือว่าหนึ่งหันนี่ขึ้น93แทนที่ที่ว่า9 93 92 93นั่นนะพอ 91ก็มีแล้วเด้แต่ต้องงวดที่เก็บเห็ดเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ที่เก็บเห็ดมื้อนั้น ได้เวลาบ่
ค่ะ
เอา นี่ละผู้ฝันจังซี่ล่ะมื้อคืนนี่ก็ได้ฝันเห็นผู้พ่อที่เสียชีวิตไปแล้วศูนย์นี่เพิ่นเนอะอันตัวสองตัวก็นี่เน้นตัวนี้ละ65นี่ละ
ค่ะ ค่ะ
เน้นไว้ทั้งสองหางก่อนเนาะ
ค่ะ
เน้นให้ตัวอายุเพิ่นนี่แล้ว65 65กันมันหันหัวก็เป็น95มีแล้วแม่นบ่นี่ แต่ว่าที่เน้นตัวอายุเพิ่นนี่แหละเด้อ
ค่ะค่ะ
พอฝันยามใดมันออกตัวนี้โลดไหมอายุเพิ่นไหมเอาเน้นให้สองหาง
ค่ะปู่ ค่ะ ค่ะปู่
เอามีโชคมีหมานทั้ง FC เอฟมินสู่ๆคนเด้อ
ค่ะปู่ค่ะ
วันที่1
กรกฎาคมค่ะ
1 กรกฎาค
ค่ะ
มพากันสุขๆมันๆเฮงๆปังๆจับเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่ ขอบคุณค่ะกราบ
สุขๆมันๆเฮงๆปังๆเอาเจริญพร
สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางของปู่มณีค่ะ065นะคะ065 65 095 201 66กับ99นะคะปู่เราเน้น065 65นะคะพี่น้องคะส่วน201นี่เป็นทะเบียนรถนะคะพี่น้องเอาจากไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไป พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องบรรเทาสุขุสก้นค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแบบในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี